ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Honda City Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด การเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจของชื่อที่เราเคยคุ้น ในฐานะรถซีดานสำหรับในเมืองแต่ในปีนี้ Honda ได้ก้าวอย่างกล้าหาญนำเสนอรถกระบะขนาดกระทัดรัด ที่รวมความสามารถในการขับขี่ประจำวันเข้ากับการใช้งานแบบอเนกประสงค์เบาๆ และมันก็กลายเป็นที่จับตามองทันที เริ่มจากสิ่งแรกที่คุณจะเห็นเลย ดีไซน์ภายนอกในความคมชัดระดับอุลตร้า สี่ เค Honda City Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า ดูล้ำสมัย แต่ยังคงเอกลักษณ์ที่คุ้นตาด้านหน้า มา พร้อมกระจังหน้าตกแต่งโครเมียมสุดโดดเด่นขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ดูเฉียบคมฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายที่ชัดเจนต่อเนื่องไปยังซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่งมองจากด้านข้างจะเห็นได้ชัดว่ารถคันนี้มุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่มีไลฟ์สไตล์เฉพาะตัวล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด นิ้วแบบปัดเงา และตัวถังแบบทูโทนที่โดดเด่น เมื่อกระทบแสงแดดกระบะท้ายมีขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง พร้อมจุดยึดสัมภาระและฝัก หาครอบแบบเลื่อนปิดได้ ซึ่งเพิ่มความอเนกประสงค์มากขึ้น Honda ไม่ได้ออกแบบ ให้ดูสมบุกสมบันเต็มตัวแต่ลงตัวระหว่างสไตล์คนเมือง และการใช้งานที่แท้จริง ด้านขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ วี ที ซี เทอร์โบขนาด หนึ่งจุด ห้า ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีดแล้ว แต่ประเทศที่วางจำหน่ายแม้จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบรรทุกหนักแต่ก็ใช้งานในเมือง หรือขนของเบาๆ ได้สบาย พร้อมพาคุณออกทริปสุดสัปดาห์ได้อย่างคล่องตัวรุ่นพื้นฐาน เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และมีตัวเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อในรุ่นสูงกว่าช่วงล่างก็มั่นใจบน ถนนในเมืองและยังมีระยะความสูงจากพื้นพอให้ลุยทางฝุ่นเบาๆได้อีก ด้วยอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ราวๆ สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมไม่ต่างจาก เอส ยู วี ชั้นดีมา พร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ ขนาด สิบจุดสอง นิ้วหน้าจอกลางสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง และเบาะหนังแบบมีช่องระบายอากาศแผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุแบบนุ่มมือมีไฟสร้างบรรยากาศภายในและพื้นที่เก็บของอเนกประสงค์ที่คิดมาอย่างดีที่นั่งด้านหลังกว้างขวางกว่าที่คาด และสามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้อีกด้วย ในส่วนของราคา Honda City Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนสี่หมื่น บาท และสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ในรุ่นท็อปแม้อาจไม่ใช่กระบะเล็กที่ถูกที่สุด ในตลาดแต่เมื่อดูจากเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และความน่าเชื่อถือในแบรนด์ Honda แล้วถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าน่าจับตามอง ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบรีวิวละเอียดละเอียดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับที่นี่คือ Ms Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า